สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรายังคงอยู่ในบทที่ 2 ก็คือเรื่องการแยกตัวประกอบพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่า 2 นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาต่อกันในแบบฝึกหัด 2.1 หน้า 57 ข้อ 5 ข้อ 6 และข้อ 22 นะคะ ซึ่งแบบฝึกหัด 2.1 นี้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดในเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามที่อยู่ในรูปของผลบวกและผลต่างของกำลัง3นะคะ มาเริ่มกันที่ข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 โจทย์คือ 27x ยกกำลัง3บวก 512y ยกกำลัง3นะคะ ซึ่ง 27 กับ 512 เนี่ยต่างก็ยังไม่ได้ยกกำลัง3ถูกไหมคะ ดังนั้นเราต้องไปเปลี่ยนก่อนนะคะ27 นะคะ จะเท่ากับ 3 ยกกำลัง3นะคะ หรือ 3 คูณกัน 3 ตัว ส่วน 512 นะคะ จะเท่ากับ 8 ยกกำลัง3นะคะ หรือว่า 8 คูณกัน 3 ตัวนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็เปลี่ยน 27 กับ 512 นะคะ ได้แล้ว เราก็จะได้เป็น 3 ยกกำลัง3คูณ x ยกกำลัง3บวก 8 ยกกำลัง3คูณ y ยกกำลัง3นะคะ ทีนี้เราก็ดึง เลขยกกำลังนะคะ เพราะว่าต่างก็ยกกำลัง3เหมือนกันใช่ไหมคะ เราก็จะได้เป็น 3x ทั้งหมดยกกำลัง3บวก 8y ทั้งหมดยกกำลัง3แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ผลบวกของกำลัง3แล้วค่ะ ซึ่ง 3x คือตัวหน้า 8y คือตัวหลัง นะคะ อันนี้คือหน้ายกกำลัง3บวกหลังยกกำลัง3แล้วนะคะ ก็ไปเข้าสูตรค่ะ เราก็จะแยกตัวประกอบได้เป็นหน้าบวกหลังนะคะ หน้าก็คือ 3x หลังก็คือ 8y นะคะ หน้าบวกหลังทั้งหมดคูณหน้ายกกำลัง2หน้าก็คือ 3x นะคะ ยกกำลัง2ก็จะได้เป็น 3x ทั้งหมดยกกำลัง2ลบต้องมีวงเล็บด้วยนะคะ ลบหน้าคูณหลัง หน้าคูณหลังก็คือ 3x คูณ 8y นะคะ บวกหลังยกกำลัง2ก็คือ 8y ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะ ทีนี้ก็มาทำแต่ละพจน์นะคะ ให้เป็นผลสำเร็จวงเล็บหน้านะคะ เรียบร้อยหมดแล้วเป็นผลสำเร็จแล้วไม่สามารถทำอะไรได้ต่อนะคะ วงเล็บหลังค่ะ 3x ยกกำลัง2นะคะ มันก็คือ 3 ยกกำลัง2คูณกับ x ยกกำลัง2นั่นเอง ลบกับ 3x คูณ 8y นะคะ 3คูณ 8 ได้ 24x คูณ y ได้ xy นะคะ ก็กลายเป็น 24xy นะคะ ตัวหลังสุดเลยนี่ 8y ยกกำลังทั้งหมดยกกำลัง2นะคะ มันก็คือ 8 ยกกำลัง2คูณ y ยกกำลัง2ค่ะ ยังไม่เป็นผลสำเร็จทั้งหมดนะคะ ยังมี 3 ยกกำลัง2 x ยกกำลัง2นะคะ มันยังหาค่าต่อได้อีกนะคะ ซึ่ง 3 ยกกำลัง2ก็คือ 9 ดังนั้นพจน์นี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็น 9x ยกกำลัง2ค่ะ แล้วก็พจน์หลังตรงนี้นะคะ 8 ยกกำลัง2 y ยกกำลัง2 8 ยกกำลัง2หาค่าได้ต่อนะคะ เป็น 64 ดังนั้น พจน์หลังตรงนี้กลายเป็น 64y ยกกำลัง2ค่ะ สรุปนะคะ 27x ยกกำลัง3บวก 512y ยกกำลัง3นะคะ สามารถแยกตัวประกอบได้เป็น 3x บวก 8y ทั้งหมดคูณกับ 9x ยกกำลัง2ลบ 24xy บวก 64y ยกกำลัง2นะคะ มาต่อกันที่ข้อ 6 นะคะ ข้อ 6 โจทย์ก็คือ 729 บวก วงเล็บนะคะ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง3นะคะ เราจะเห็นได้ว่าพจน์นี้ เป็น อยู่ในรูปของกำลัง3แล้วนะคะ ซึ่งตัวหลังเนี่ยก็คือ x ลบ2นั่นเอง ก็คือก้อนนี้ทั้งก้อนเลยนะคะ ตัวหน้านะคะยังไม่อยู่ในรูปของกำลัง3ค่ะ ก็ไปเปลี่ยนก่อนนะคะ ซึ่ง 729 เนี่ยเปลี่ยนได้เป็น 9 ยกกำลัง3นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้เป็น 9 ยกกำลัง3บวก วงเล็บ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง3นะคะ ก็จะได้ผลบวกของกำลัง3แล้วค่ะ ซึ่ง 9 คือตัวหน้า วงเล็บ x ลบ2เนี่ยเป็นตัวหลังนะคะ เราก็ไปเข้าสูตรได้เลยค่ะ ได้เป็น 9 บวกวงเล็บ x ลบ2นะคะ หรือหน้าบวกหลังนั่นเอง ทั้งหมดคูณกับ 9 ยกกำลัง2หรือหน้ายกกำลัง2นะคะ ลบ 9 คูณ x ลบ2หรือว่า หน้าคูณหลังนั่นเองนะคะ บวกหลังยกกำลัง2ก็คือ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะ เนี่ยทำตามสูตรเลยแค่ตัวหลังนะคะ เราต้องยกมาทั้งวงเล็บเลยแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็มาทำให้เป็นผลสำเร็จนะคะ ซึ่งวงเล็บแรกเนี่ยง่ายมากเลยนะคะ เราก็ สามารถ ยกวงเล็บออกไปได้เลยนะคะ ก็เอา 9 กับ 2 เนี่ยมาดำเนินการกันได้เลยนะคะ ก็ เหลือ 9 ลบ 2 ก็เหลือ 7 นะคะ วงเล็บแรกเลยเหลือเป็น x บวก 7 แบบนี้นะคะ วงเล็บหลังตรงนี้บ้างนะคะ 9 ยกกำลัง2นะคะ 9 ยกกำลัง2ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 81 นะคะ ต่อไปค่ะ ลบ ตรงนี้นะคะ เราต้องแจกแจง 9 เข้าไปคูณทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บก่อนนะคะ ซึ่งเราจะได้ 9 คูณ x ได้ 9x นะคะ ต่อไป 9 คูณลบ 2 นะคะ ได้ เท่าไหร่เอ่ย รู้ไหม 9 คูณลบ 2 ได้ลบ 18 นะคะ ต่อไป ตัวนี้นะคะ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะมันก็คือ x ลบ2คูณกัน2ตัวนั่นเอง x ลบ2คูณกัน2ตัวคิดยังไงเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ x ลบ2คูณกัน2ตัวแบบนี้เวลาคูณนะคะเราจะใช้ หน้าคูณหน้าค่ะ หลังคูณหลัง นะคะหน้าคูณหน้าได้พจน์หน้าหลังคูณหลังได้พจน์หลัง หน้าคูณหลังบวกหลังคูณหน้าได้พจน์กลาง แบบนี้นะคะ ดังนั้น เราจะได้เป็นหน้าคูณหน้าได้ x ยกกำลัง2นะคะหลังคูณหลังลบ2คูณลบ2ได้บวก4นะคะพจน์กลางค่ะ หน้าคูณหลัง x คูณลบ2ได้ลบ 2x หลังคูณหน้า ลบ2คูณ x ได้ลบ 2x ค่ะลบ 2x บวกลบ 2x เป็นลบ 4x นะคะดังนั้น x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2ได้เป็น x ยกกำลัง2ลบ 4x บวก4แบบนี้นะคะ มาต่อนะคะเราก็จะได้เท่ากับ x ยกกำลัง2โทษทีนะคะ x บวก7ทั้งหมดคูณกับ81ลบ 9x นะคะเพราะว่าเอาลบตรงนี้ค่ะแจกแจงเข้าไปเห็นไหมคะเป็นลบ 9x ต่อไปเอาลบแจกแจงเข้าไปอีกเป็น บวก18นะคะแล้วก็บวก x ยกกำลัง2บวก4โทษทีค่ะลบ 4x บวก4นะคะก็คือถอดวงเล็บได้เลยนะคะตรงนี้เพราะว่าหน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ เอาพจน์ที่คล้ายกันนะคะมา ดำเนินการกันนะคะซึ่งเริ่มจากดีกรีสูงสุดนะคะก็คือดีกรี2มีอยู่ตัวเดียวนะคะก็คือ x ยกกำลัง2ค่ะใส่ไปได้เลยต่อไปค่ะ ดีกรี1นะคะก็มีลบ 9x กับลบ 4x นะคะรวมกันก็เป็นลบ 13x ค่ะ ต่อไปค่ะดีกรี0นะคะก็จะมี81บวก18บวก4นะคะรวมกันได้103นะคะ ดังนั้น729บวกวงเล็บ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง3นะคะแยกตัวประกอบได้เป็น x บวก7ทั้งหมดคูณกับ x ยกกำลัง2ลบ 13x บวก103นะคะ ยากไหมคะ103จบแล้วนะคะทีนี้ มาต่อกันที่ข้อ 21 นะคะ โจทย์ก็คือ x ยกกำลัง3ลบ x ยกกำลัง2ลบ x บวก1นะคะ ซึ่งในข้อนี้จะเห็นได้ว่า พจน์มันกระจัดกระจายนะคะ ดังนั้นเราจะต้องอาศัยวิธีการดึงตัวประกอบนะคะ เข้ามาร่วมด้วยนะคะ โดยเราจะจัดกลุ่มให้มันก่อนนะคะ เราจะจัดกลุ่มนะคะ ให้กับคู่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันน่าจะมีตัวประกอบร่วมกันเยอะนะคะ เราก็จะได้เป็น x ยกกำลัง3ลบ x ยกกำลัง2นะคะ วงเล็บหลังนะคะ วงเล็บหลังต้องได้เป็น x ลบ1นะคะ เพราะว่าเมื่อกระจาย ถ้าเรากระจาย x เข้าไป กระจายลบเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลบ x นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบวก1นะคะ มันถึงจะได้เหมือนเดิมจากโจทย์นะคะ ดังนั้นเครื่องหมายตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบนะคะ ตรงนี้นะคะ x ยกกำลัง3กับ x ยกกำลัง2นะคะ มันก็สามารถดึงตัวประกอบร่วมออกไปได้นะคะ x ยกกำลัง3ดึง x ยกกำลัง2ออกมาก็จะเหลืออยู่ x นะคะ x ยกกำลัง2ดึงออกไปนะคะ ไม่ได้เหลือ0นะคะ ต้องเหลือเป็น1นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้บรรทัดนี้ นะคะ จากตรงนี้นักเรียนดูนะคะ นี่ เหมือนกันอีกแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะมาดึงตัวประกอบร่วมของมันกันค่ะ ดึงใครออกมาได้คะ ดึง x ลบ x ลบ1นั่นเองนะคะ ดึง x ลบ1ออกมาได้นะคะ นี่ ดึงออกมาเลย นะคะ ดังนั้น มันก็จะเหลือ ตรงนี้นะคะ เหลือแค่ x ตัวเดียวค่ะ ตรงนี้เหลือ1นะคะ อันนี้เหลือ x อันนี้เหลือ1นะคะ เพราะว่าดึงออกมาแล้ว ดึงออกมาตรงนี้นะคะ ดังนั้นได้เป็น x ลบ1 x ลบ1นะคะ ทั้งหมดคูณกับ ตัวร่วมที่ดึงออกมาค่ะ x ลบ1เห็นไหมคะ ตรงนี้เป็น ตรงนี้นะคะ วงเล็บนี้เราสามารถทำให้เป็นผลต่างของกำลังสองได้นะคะ ซึ่งเราเคยเรียนมาแล้วเนาะ ผลต่างของกำลังสองนะคะ 1 ยกกำลังสองก็ยังมีค่าเป็น 1 เหมือนเดิม นะคะ วงเล็บเนี้ย ตายตัวและได้และแน่นอน นะคะ ได้เป็น x ลบ1เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวงเล็บแรกนะคะ เราสามารถทำให้เป็นผลต่างของกำลังสองได้ค่ะ หน้ายกกำลังสองลบหลังยกกำลังสอง เปลี่ยนให้เป็น หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังนะคะ ซึ่ง x คือตัวหน้า 1 คือตัวหลังเห็นไหมคะ ดังนั้นเราก็จะได้เป็น x บวก1คูณกับ x ลบ1นะคะ เนี่ย วงเล็บหน้านี้นะคะ สามารถใช้ผลต่างกำลังสองนะคะ เปลี่ยนให้เป็นหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง เห็นไหมคะ ดังนั้นเราก็จะได้3วงเล็บคูณกันอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ เปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ x ลบ1คูณกับ x ลบ1นะคะ เห็นไหมคะว่าเหมือนกัน x ลบ1คูณกัน2ตัว ก็เปลี่ยนให้เป็น x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2ค่ะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ x ยกกำลัง3ลบ x ยกกำลัง2ลบ x บวก1เราแยกตัวประกอบได้เป็น x บวก1ทั้งหมดคูณกับ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2แบบนี้นะคะ จบแล้วข้อ 21 นะคะ ซึ่งในข้อ 21 เนี่ยมันจะคล้ายๆกับข้อ 22 นะคะ เราต้องใช้วิธีการดึงตัวประกอบร่วม แล้วก็อาจจะต้องใช้ผลต่างกำลังสองอะไรเงี้ยนะคะ มาช่วยด้วยนะคะ ยกตัวอย่างกันมาพอหอมปากหอมคอนะคะ วันนี้ก็มีการบ้านนิดนึงนะคะ การบ้านก็ยังคงอยู่ในแบบฝึกหัด 2.1 หน้า 57 นะคะ แต่ว่าให้ทำข้อ 13 14 15 16 นะคะ และ 22 อีก 1 ข้อนะคะ รวมเป็นทั้งหมด 5 ข้อนะคะ